เมืองเลยก็เริ่มหนาวเลยเด้พี่น้องนี่ เอาบรรยากาศเย็นๆมื้อเช้ามาฝากเพีย น้ำค้างหมอกลงเพีย อืม น้ำค้างเกาะปลายยอดเขาพี่น้อง เอาบรรยากาศเย็นๆมาฝากตอนเช้าๆพี่น้อง ตอนหกโมงกว่าๆจ้ะพี่น้องนี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าอยู่บ้านข่อยจะประมาณนี้ล่ะจ้ะ บางข่อยตื่นมาตีห้าหมอกมันหลายกว่านี้ คาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เข้าห้องน้ำเข้าหยังแหน่ ก็เลยสวย หมอกก็เลยหายเบิดเนี่ย ซุเที่ยยามมื้อเช้าสิมีทะเลหมอก อันนี้คือสิเข้าหน้าหนาวบ่เห็นทะเลหมอกเลย ข่อยออกมาสวยก็บ่สวยเด้จ้ะ หกโมงกว่านี่ เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ถ่ายลงไปแล้วเห็นวิวมันดีก็เลยเก็บอันบรรยากาศยามมื้อเช้านี่ อยู่อั่นทุ่งนาหลังบ้านมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าล่ะจ้า เห็นพี่น้องมักเบิ่งอันคลิปอันทุ่งไร่ทุ่งนาก็เลยเอามาฝากจ้าพี่น้องนี่ สิลงให้เบิ่งจักสามนาทีลงคลิปยาวก่อน แจ้งๆมันมืดอยู่จ้ะ บรรยากาศหกโมงกว่าๆนี่ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานี่ แต่ทุ่งนาล้วนๆล่ะจ้ะพี่น้องนี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าอากาศเย็นแล้วก็พากันรักษาสุขภาพเด้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้คนยังเป็นไข้หวัด อันไข้หวัดใหญ่หลายคักจ้ะพี่น้องนี่ช่วงนี้ อันแบบว่าอากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะพี่น้องนี่ สิปรับให้มันแจ้งก็บ่แจ้งพี่น้องมันมืดอยู่ <laughs> หกโมงกว่าๆนี่ ให้พี่ให้น้องเห็นชัดๆนะจ้ะเดี๋ยวล็อกหน้า กล้องไว้ก่อนแล้วก็สิเห็นชัดๆนี่ บรรยากาศ อืม อรุณสวัสดิ์หมอกโอ้ยพยาบาลคือเว้าเนาะเขาเขาโทรศัพท์ข่อยซะเนาะเนาะ นี่ พวนตำบลนาด้วงแล้ว <laughs> อันนี้ก็อยู่ตำบลนาด้วงแล้วจ้ะพี่น้อง นาด้วงเมืองเลยพุ่นน่ะ นี่ อยู่ไปอยู่มาก็เว้าคือยังไทยเลยแล้วล่ะข่อยนั่น อืม ข่อยเป็นคนโคราชแต่ว่าบ่ได้เว้าโคราชเด้พี่น้อง คนที่เว้าโคราชเขาสิเว้าเขาเอิ้นว่าไทเดิ้งบ่ แกฉัน กินไปอิหยังของเขาน่ะโอ้กินไปน่ะมันศรีสะเกษเนาะอืม แกฉัน ไอ้นายอันนั้นอันนี้คือจั่งหลวงพ่อคูณเพิ่นเว้าล่ะ อันอัน <laughs> อัน โคราชบ้านข่อยน่ะติดอันขอนแก่นจ้ะ ติดขอนแก่นแล้วก็ติดอันชัยภูมิจ้ะ ก็เลยสิเว้าอั่นเป็นอีสานปกติบ่ได้เว้าไทยโคราชแต่ว่าคันในเมือง หรือว่าบ้าน เอ่อบ้านปู่บ้านย่าเพื่อนติ๊กเพิ่นก็เว้าไทยโคราชเดะ เออ แกฉันไอ้นาย เอามาเด้งอิหยัง <laughs> อืมแต่ไทยโคราชเขาสิเว้าดา ซื้อของมาฝากดา มามาซื้อของมาให้หน่อยนะ <laughs> เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศยามมื้อเช้าจ้ะ โอ้ย มันเว้าหลาย ทั้งไทโคราชทั้งไทศรีสะเกษไปนี่ เสียงก็สิเป็นเปลี่ยนแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าอากาศเย็น ข้อยแฮ่งไว คันอากาศเย็นน่ะเสียงเปลี่ยน อันยามมื้อคืนนอนยามมื้อคืนหันใจก็บ่ออกพี่น้อง อากาศเย็นหลาย <laughs> ขี้มูกตันดัง โรคข้อยมันแฮ่งบ่มักอากาศเย็นอยู่จ้า คันอากาศเย็นก็สิปวดๆแหน่ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไคแหน่แล้วจ้า อาการโรคมันสงบแล้ว ข้อยก็บ่ปานใด แต่กี้คันหนาวมา โอ้ย ข้อยทรมาน เฮ็ดหยังบ่ได้จ้า มันเจ็บกระดูก เอิ้นว่าโรคข้อต่ออักเสบเรื้อรังแม่นบ่คะ โรครูมาตอยด์ อืม อาจสิเป็นร่างกายประมาณว่ามันคิดว่าอัน อ่า พวกข้อต่อในร่างกายเรานี่เป็นสิ่งแปลกปลอม หรือว่าสมมุติคือจั่งเวลาเราเป็นแผลเป็นบาดล่ะพี่น้อง อ่า มันก็สิ อั่น เม็ดเลือดขาวมันก็สิสร้างมาให้แผลเราแห้งเป็นเกล็ดบาดนี่แหละ อันนี้มันสร้างอันคล้ายๆแนวมาต่อต้าน มากัดอัน กัดข้อต่อเจ้าของเองจ้ะพี่น้อง โรครูมาตอยด์มันก็สิเป็นประมาณนี้ ใครอยู่ลางคนแฮ่งเป็นหลายกว่าข้อย ลางคนสิเป็นมือตะปุ่มตะป่ำเป็นนิ้วงอนิ้วหยัง ข้อยก็บ่ถึงปานใด แต่ถ้าข้อยมาหาหมอไวกว่านี้ก็สิ มันก็สิ มือก็สิบ่บวมปานใดดอกจ้าพี่น้อง อือ อันนี้ก็มืออยากบวมอยู่จักหน่อย นั่งยากยากย่างก็บ่เท่าใด แต่ก็ถือว่านี่โอเค เป็นใหม่ใหม่แฮ่งย่างบ่ได้หั้นตั่วพี่น้อง <laughs> นอนอยู่กับที่ข้อยนึกว่ามันข้อยสิตายแล้ว อืม นี่บรรยากาศยามมื้อเช้าเห็นวิวดี เอาจักห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะ อือ ข้าวกำลังออกฮวงจักหน่อยก็เป็นข้าวสีเหลืองทอง ก็สิได้ อั่น คอนเทนต์นี่ อันหยัง อ่า อิหยังวะ ย่างลงมาไร่นาก็สิข้าวสิสุกเหลืองเต็มพี่น้อง ก็ไปคอนเทนต์ไปอีกอย่างหนึ่ง สำหรับคนอยู่ในเมืองหรือว่าเฮ็ด อั่น เฮ็ดงานเฮ็ดท่าอยู่ในจังหวัดอื่นเนาะ บ่ได้อยู่บ้านเจ้าของอะ บรรยากาศบ้านเรานี่ล่ะจ้ะ นี่ แบบมุมสูงพู้น บ่อยาก อั่น ข้อยยังเคยย่างไปถ่ายคายว่าซั้นจ้ะ อั่น คันย่างเข้าไปในภูเขาภูมิหยังจั่งซี้ บ่มีทะเลหมอกเนาะ ทะเลหมอกก็สิเก็บมาฝากพี่ฝากน้องยามมื้อเช้า โอ๊ย ทะเลยามมื้อใดคันอากาศนั่นอีหลีทะเลหมอกก็ออกเด้อจ้ะ นี่ อันป่านั่นล่ะ อันภูเขาอันนั้นล่ะ ข้อยไปหาหน่อไม้เวลา อั่น เอ่อ เวลาไปกรีดยางมันเป็นตีนภู เขาเอิ้นว่าตีนภูน่ะ ตีนภูเขาเป็นอั่นภูอันเดียวกันล่ะ มันก็อ้อมไปเบิด สิมีสถานที่ท่องเที่ยวนอกจากเป็น อั่น เจ้าพ่อ อั่น ภูขาวติ นี่ มีให้เที่ยวให้ไหว้ เขาเอิ้นว่าภูขาวน่ะจ้ะ นั่น นี่ อากาศก็สิเย็นแหน่จักหน่อย แถวนี้ฝนก็สิดี เพราะว่า อั่น อั่น จังหวัดบ่ใหญ่ดอกจ้ะ แต่ว่า อั่น ภูเขามันหลาย อากาศก็เย็น ฝนก็ดี ฝนดีคักดีแหน่ ฝนตกลื่นหน้าคัก สิไปกรีดยางยามใดก็มีแต่ฝนตั้งท่าว่าสิตกพี่น้อง กรีดยาง <laughs> หยอดกรดนำก็บ่ทันบางเที่ย ฝนดีเนาะจ้าพี่น้องนี่ อันนี้ อัน เอ๊ะ อัน เอิ้นว่าหยัง ในกล้องคือจั่งมันมัวจ้ะ อั่น แต่ว่าข้อยก็เหลียวเห็นอยู่ มันเป็นหมอกปกคลุมเนาะจ้านี่ ผู้ใดมาอากาศเย็นก็สินั่นอยู่ดอก ข้อยแฮ่งบ่ค่อยถือกับอากาศเย็นปานใด ป๊าด ข้าวคือล้มคักแท้พี่น้องพู้น <laughs> ว่ามันหยังบูไป นี่แหละจ้านาข่อย เห็นถ่ายหลายๆบ่แม่นนาข่อยเบิดเด้จ้าพี่น้อง นาพี่น้องกันถัดไปน่ะปู่อยู่หม้องที่ข่อยข่อยกรีดยางให้เพิ่นเป็นญาติกัน โอ๊ยท้องคือฮ้องแต่คนทันได้หิวข้าวอยู่แหม อันนี้เขากล้องพุ่นถัดไปก็ของน้าอ้นจ้าอืมน้าอ้นคนหาต่อพี่น้องกันนี่แหละโซนเดียวกันเบิดแล้วฝั่งนี้ก็ของย่าเฒ่าจ้านี่ ของปู่มนของญาติกันเบิดข้าวข่อยก็บ่ได้หลายปานนั้นดอกจ้า แต่เหลียวไปจั่งซี้มันก็ยังกว้างเป็นวิวภูเขาเนาะลางคนก็มักแนวจั่งซี้ข้อยก็มักอยู่จ้าข้อยมักวิวแล้วก็มักสัตว์นั่นล่ะ <laughs> มักสัตว์มักหมามักแมวนี่ข้าวข่อยส่ำนี้เองจ้าหม้องนี้ฮอดสุดหม้องหั้นน่ะ ว่างานเดียวงานกว่าๆหนึ่งจ้าพี่น้องเฮ็ดเป็นสองไร่ซื่อๆนะคลิปนี้ก็เอามาฝากส่ำนี้ล่ะจ้าบ่อยากลงโดนหลายย้านพี่ย้านน้อง อั่นคร้านเบิ่งเนาะ <laughs> คร้านเบิ่ง อันข้อยก็อยากลงไปกลางทุ่งกลางท่าอยู่จ้าแต่มันคายข้อยอั่นหัวแต่ตื่น อืมเมียตื่นตั้งแต่ตีห้านอนเล่นนอนหยังมื้อนี้ก็สิแกงหน่อไม้ให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้าเว้าแล้วก็สิไปแกงอยู่บูมมาก็สิได้กินข้าวพี่น้องบูมไปกรีดยางจ้าคันคันมื้อใดบูมมันบูมก็อ่าหยอดกรดมานำถ้ามื้อใดบ่มันก็มารับข้อยนั่นล่ะรับข้อยไปข้อยก็สิได้เอาแมวไปนำจ้า <laughs> เอาแมวไปปล่อยไว้ป่ายางข้อยก็ไปหยอดกรดไปทาหน้ายางให้บูมจ้ามื้อนี้จักสิเป็นจั่งใดถ้าบูมอั่นหยอดกรดมาเฮ็ดหยังน้อยข้อยก็สิบ่ได้ไปจ้านี่เฮ็ดกับข้าวไว้ท่าบูมก่อนเดี๋ยวบูมมาบูมหิวข้าวหม้อแฮ่งบ่ได้ห่อข้าวไปเมื่อคืนนี่ อั่นซื้อแต่มาม่าซื้อแต่ของกินเล่นไปจ้านี่บรรยากาศจั่งซี้ล่ะจ้าเอาจักแปดนาทีพอนะพี่น้องกินไทยนี่ก็เย็นเย็นพี่น้องเพราะมันภาคเหนือ อากาศดีเด้อจ้าเมืองเลยเราอากาศดีวิวก็ดีแต่จังหวัดบ่ได้ใหญ่ดอกจ้าจังหวัดอั่นน้อยน้อยหนึ่งอุ้ยนกอิหยังนั่นนกขาวขาวอยู่ในกล้องบ่เห็นดอกจ้ามันมืดเนาะนี่โอ้ยมีฮอดอีกาข้อยมักธรรมชาติตัวนี้อั่นอันอยู่วัดเวียงล้อมก็เพิ่นอั่นวันพระหรือวันหยังข้อยก็บ่จักคือกันเพิ่นนั่งโอ้ยท้องแหมฮ้องเป็นตาหน่ายให้ยินเสียงคือจั่งฮ้องท้องข้อยเด้อจ้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้อจ้า ผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปแบบนี้ถ่ายข้าวถ่ายวิวให้พี่ให้น้องเบิ่งต่อไปเด้อจ้าอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาไปก่อนไปแกงหน่อไม้ใส่ไก่ให้พี่น้องภูเขาเลยจ้าหมอกมันหนาเลยบ่เห็นสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ